สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะแล้วนี้เราก็มาดูความสามารถของเด็กตัวน้อยๆนะคะ ไต่เต้ามาจากอายุเก้าขวบจนมาถึงสิบห้าปีนะคะ น้องยูกิ เพ็ญนภา สาวน้อยแห่งดินแดนกิมจินะคะ เรามารับชมผลงานของน้องได้นะคะ ว่าจะเป็น featuring หรือว่าเดี่ยวหรือว่า หลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาขนตาไว้ขนตาเขาตา ขอทิชชู่หน่อยครับ มีไหมของบน ของบน
นี่ละเขาเอิ้นว่า ความรักเขาตา
ครับ
มึงหักหลานกูอีหลีบ่
หักที่สุดเลยครับ
หักอีหลีตี
หักอีหลี
จริงๆนี่
จริงๆนี่
คาดเป็นจังสัน ค่ายข้าหมากสวนลินโอ้บ่แม่นหอมแก้มเนี่ย
มันเจ้าหรอกอันนั้น
อ่ะตีข่อยตีหอมแก้มน้องโซลิงให้แม่ป้าเบิ่งในลูก พี่น้องขาจับภาพเด้อพี่น้อง เอาว่า เหลือข่อยกับเจ้ากับสิเอากัน
หอมเลยหอมเลย
สุเลียง
หอมเลยหอมเลย
ก็บอกป้าว่าหักบักกึมกระดอกกระเดียแท้ แต่กูเสียวค่าดอกมึงก็ไปกูเอาน้ำเขาแท้หอมมันขึ้นยังแห้งมาละลูก แล้วมันดังพูดกระบาดกันน่ะ หอมเลยหอมเลย
คนลวงแน่อยู่ได้ลูก มีหยังก็อดเอากับมันได้ลูกหลาเด้อ
เจ้าพอ
กึมมึงกะหักน้องหลายๆเด้อกึมเด้อ
แม่ครับย่ำได้สีหอนย่ำบอกว่าให้หอมแก้มกันครับ ขอบคุณแม่ครับ
กึมเอ้ย
ครับ
ขอบคุณจ้าแม่
สุลิงก็คือกันเด้อลูกเด้อ พ่อกับแม่นี่บ่มีหยังให้ได้อลูก เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย สิให้ลูกอยู่น้ำกัน หักแพงกัน ถือไม้เท่ายอดทอง กระบองยอดเพชร
จ้า มือนี้ขอคัดพาเขา ทำโทษหัวใจเน่าๆที่หักเขา บ่เหมือนตา ขออาบอยู่ผู้เดียวให้คนอื่นสมน้ำหน้า เอาหมอนข้างต้องน้ำตาเพื่อว่ามันสิดี
ให้ ตื่นจากฝันที่มัน บ่ดี ลืมตาสาทีอย่าไปสนคำคนบ่เพื่อนลุกออกจากห้อง มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้าเสินถ้าหากใจยังเสินอายสิขอเลื่อนเส้นน้ำตา
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตาเว้นยามเศร้า สิโลกความหลังความเก่า ให้อายนั้นมาเบิ่งใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำอ สิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไทยมาไว้ ดูแล
โอ้ย สารต่อค่ะ แฟนของฉันชื่อนก พงศกร หน้ามันแขกตาก็พองยาว ผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยเจ็ดสิบสี่พอดี หุ่นบางร่างเพรียวอลองชอง ใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบแปดพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้าน ออกมาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา ต่อจากนั้นเขามาควงเขามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน เห็นแม่หอยก็บอกว่าสงสาร เขามีการงานอยู่ที่กทม.